สวัสดีครับ เที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจกลับมาเช่นเคย ยังคงพาทุกคนท่องเที่ยวในเชิงวิถีเกษตรอินทรีย์กันต่อนะครับ และตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางป่าที่อำเภอแม่ริมนะครับ ที่นี่ก็คือแคมป์สตอรี่แคมป์สตอรี่เขาจะมี story ในการดำเนินงานกิจการของเขาที่เป็นอินทรีย์ยังไงไปดูกันครับวันนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนเที่ยวสวนเกษตรอินทรีย์กันสองสวนเลยครับ มาที่สวนแรกกันก่อนนะครับ เป็นแคมป์แนวอินทรีย์ที่มีแนวคิดว่าอินทรีย์ไม่ใช่แค่ปลูกพืชเท่านั้น แต่ยังเอามาปรับใช้กับรูปแบบของการทำแคมป์ทำคาเฟ่กับแนวคิดของพี่โทนี่ครับ
ครับ
แคมป์สตอรี่ของพี่โทนี่เนี่ยมันเกี่ยวโยงกับเรื่องของอินทรีย์ยังไงครับพี่
คือแคมป์เนี้ยครับเราตั้งใจที่จะให้คนที่มาแคมป์เนี่ยมาใช้ชีวิตแบบอินทรีย์ด้วย
อืม
มันไม่ใช่แค่การปลูกต้นไม้หรือที่เราปลูกทำการเกษตรแบบอินทรีย์ครับ
ครับ
แต่ว่าเราใช้ชีวิตให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่แบบเป็นอินทรีย์ เราบังคับทุกคนครับว่าเวลาขยะเศษอาหารอย่างเงี้ยไม่ห้ามทิ้ง
อ่า
ขยะมาถ้าถุงพลาสติกแยกล้างนะครับ
อือฮึ
อะไรที่ไปทำปุ๋ยได้ไปทำอะไรที่ทำไม่ได้ปุ๊บหาที่หาทางไม่ไปเช่น
ครับ
เอาไปขายขวดแก้วขวดอะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะแยกไว้
นี่เป็นการเปิดมุมมองเรื่องอินทรีย์ของผมอีกครั้งครับ ได้ฟังเรื่องราวแนวคิดของ Camp Story แล้วอยากให้มีคนคิดแบบนี้เพิ่มขึ้น เราคงมีพื้นที่สีเขียว มีพื้นที่ดีๆ ให้เราได้ทำกิจกรรมแบบรักโลกกันมากขึ้นแน่นอนครับ คือแคมป์สตอรี่ของพี่โทนี่เนี่ยครับ
ครับ
ไม่ได้ว่าเป็นแค่แคมป์อย่างเดียว เป็นคาเฟ่เป็นสถานที่นัดพบทำงานมีเวิร์ก
ใช่ครับเป็นเหมือน
ช็อปมีกิจกรรม
Maker Space
อืม Maker Space คือยังไงครับพี่โทนี่
ความหมายของ Maker Space ก็คือว่าพื้นที่ในในการใช้ความคิดสร้างสรรค์ทำกิจกรรม คุณจะทำงาน หรือคุณจะพาครอบครัวมา คุณสามารถ create ด้วยความคิดสร้างสรรค์
ได้นั่งอยู่ในบรรยากาศแคมปิ้งกับป่ากลางเมืองของอำเภอแม่ริม เสพบรรยากาศยามเย็นที่ต้องบอกว่าเหมือนพาเราไปอยู่ในป่าอยู่บนดอยได้ดีเลยครับ
เราเป็นบรรยากาศแคมป์อย่างที่บอกครับเรามาสัมผัสจริง
ครับผม
ๆ
อืม
ด้วยความที่ location เราอ่ะมันสะดวกมากๆ
ครับใช่
แล้วมันมีพื้นที่กว้างขวางนะครับ
อืม เป็นการแคมปิ้งที่มีหัวใจเป็นเป็น organic life อ่าใช่ครับติดต่อพี่โทนี่ช่องทางไหนได้บ้างครับผม
Organic Life ครับ ใช่ครับผม ครับผม ก็คือช่องทางของ ไลน์ แอด at campstory นะครับ หรือว่า search จากเบอร์มือถือก็ได้ครับศูนย์
ครับ
เก้า สี่ ห้า ห้า หก สี่ ศูนย์ เก้า แปด ครับผม
และสวนต่อไปที่จะพาทุกคนไปเที่ยวนะครับเป็นสวนที่อยู่ใกล้ๆนี่เองครับอยู่ในตำบลสันผีเสื้อกับสวนเกษตรอินทรีย์บ้านดำเนินสุขของพี่นกสาวสวยรักสุขภาพไปเที่ยวกันต่อเลยครับ นี่ก็เป็นเส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกหนึ่งสวนนะครับที่เราพาทุกคนมาแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ารูปแบบของสวนของพี่นกเนี่ยนะครับเขาวางรูปแบบสวนยังไงปลูกอะไรบ้างแล้วตอนนี้มีผลผลิตอะไรให้เราดูบ้างนะครับเดี๋ยวตามเราไปดูเลยครับไปพี่นกเชิญเลยครับ พื้นที่ของสวนเกษตรอินทรีย์บ้านดำเนินสุขนะครับตั้งอยู่ในอำเภอเมืองของเชียงใหม่นี่เลยครับอยู่ติดกับแม่น้ำปิงและปลูกพืชแบบผสมผสานที่หลากหลายมากเลยครับ ซึ่งปกติแล้วผลผลิตของเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันก็จะไม่ได้ออกแบบว่าเยอะอะเนาะ
ใช่ เราต้องจัดการให้ได้ด้วย คือถ้าเรากินตามฤดูกาลเราจะรู้ว่าต้องกินอะไรตอนไหนใช่ไหมคะ แล้วเขามั่นใจว่าเราเป็นอินทรีย์ช่วงมีมะม่วงเขาก็จะถามว่ามีมะม่วงอะไรบ้าง สิ่งหนึ่งที่นอกนอกจากการขายของได้อะคือเราอยากให้คนอะใส่ใจว่า เราสมควรจะกินของที่มีประโยชน์นะ กินของที่เราหาง่าย ๆ ก็ได้ แต่ขอให้ปลอดภัยรู้จักสารอาหาร กินตามฤดูกาลอย่างเงี้ยค่ะ
พี่นกมีความภูมิใจกับสวนและผลผลิตของตัวเองมากๆครับอยากให้คนได้กินพืชผักที่ปลอดภัยมีสุขภาพดีใครที่สนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมมาเดินเที่ยวที่สวนเกษตรอินทรีย์บ้านดำเนินสุขพี่นกบอกว่ายินดีมากๆครับ
เดี๋ยวบอยขึ้นเบอร์โทรให้พี่นกนะคะแล้วก็ยังไงโทรเข้ามาก่อน
อ่า ครับ
หรือว่าจะดูความเคลื่อนไหวของสวนดำเนินสุขได้นะคะ ที่ Facebook นกอินทรีค่ะ
แล้ววันนี้ได้พาทุกคนเที่ยวสวนเกษตรอินทรีย์ถึงสองสวนสองสไตล์ด้วยกันนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดเชียงใหม่ที่อยากเชิญชวนทุกคนให้มาเที่ยวกันครับ